สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันทำไมถึงมารับเปาเปาถึงที่บ้าน
ติดจะมีแต่ไปชวนกันไปทำงานถ่ายรีวิว
อ๋อ แล้ววันนี้งานไม่ทำเหรอคะ
ก็เลยว่าวันนี้เลยอยากเปลี่ยนแนวหน่อย
อ๋อ
ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกับเปามากขึ้น
น่ารู้จักหรือเปล่า
ก็เลยอยากมา สัมภาษณ์เปาพร้อมพาเปาไป เที่ยวเมืองอุบล เพราะว่าได้ข่าวว่าปกติเปาอยู่อุบลเปาไม่ค่อยไปไหน
อ่ะ ใช่
ใช่ไหม
ติดบ้านไม่ค่อยไปไหนค่ะ
อ่า อย่างแรกเลยอยากให้เปาแนะนำตัวกับเพื่อนๆก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
ตอนนี้นะคะเราจะไม่ขึ้นด้วยมองหาที่อยู่มองหาอุบลน่าอยู่
โอเค
แต่เราจะขึ้นได้ว่าอันนี้เปาเปาเอง จริงๆแล้วชื่อเปาเปาเนี่ยมาจากคำว่าเปาเป่า เป็นคุณพ่อตั้งให้ แต่ว่ามันออกเสียงยาก ก็เลยแบบเรียกไปเรียกมากลายเป็นเปาเปาแทน ส่วนอายุเนี่ย เอาเป็นว่าอย่าพึ่งดีกว่า <laughs> รู้จักกันแค่ชื่อก็พอนะคะ ตอนม.1 ม.2 เนี่ยอยู่ที่ประถมอยู่ที่หัวเฉียวกงฮักม.1 ม.2 อยู่ที่หัวเฉียว2หัวเฉียวข้างนอกเมือง แล้วหลังจากม.2 เนี่ยเราก็ไปเรียนที่สิงคโปร์เลย ตอนนั้นอายุประมาณ 15 ปีได้ค่ะ
อืม
ก็อยู่มาแบบอยู่สิงคโปร์ก็หลังจากนั้นก็โตที่สิงคโปร์เลยมา10กว่าปีแล้ว ใช่ ก็เรียนมัธยมที่นั่น เสร็จแล้วก็ ตอนนั้นเราไม่ได้มี plan จะกลับมา เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราเรียนสายอาชีพที่นั่นดีกว่า ก็คือเรียน diploma ที่สิงคโปร์ เรียนเป็นinterior design ค่ะทุกคน หลังจากเรียนจบเราก็หัวร้อนอยากเขาเรียกว่าอะไรร้อนความรู้ร้อนวิชา
ร้อนวิชา
<laughs> พอตอนนั้นพอเราเรียนเสร็จเราก็รู้สึกว่าแบบฉันเก่งแหละ ฉันกล้า ฉันอยากทำงาน ฉันอยากลองดู เราก็เลยตัดสินใจไปทำงานแบบ 3 ปี แล้วที่บ้านก็เห็นว่าทำไมดูเครียดกับงานจังเลย แบบว่า ทำอะไรก็แบบรู้สึกว่าต้องแข่งขันตลอดเวลา เราต้องเป็นที่หนึ่ง เราต้องชนะทุกคน
ที่สิงคโปร์เหรอ
ตัวเราเอง
อ๋อตัวเราเอง
คือเรารู้สึกว่าเราต้องชนะเพื่อนร่วมงานของเรา
อ๋อ
เราก็เลยแบบก็คือดูเครียดกับงานมากแบบบางที 4-5 ทุ่มก็อยู่ที่ออฟฟิศยังไม่ยอมกลับบ้านจนที่บ้านก็บอกว่าไม่น่าไหวแล้วกลับมาบ้านไหมอะไรประมาณนี้ ก็เลยได้กลับมาบ้านตอนประมาณ
ได้กลับมา
2019 มั้งคะ 2019 ต้นปีกลับก็เลยได้กลับมาอยู่ที่อุบลใช่ก็เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้
ครับเพราะว่า คน
แล้วพอ
ก็คือกลับมาอยู่อุบลนานแค่ไหนละ
ก็กลับมาอยู่แป๊บๆแบบ 2-3 เดือน 3-4 เดือน แล้วถ้าอยู่ยาวๆสุดที่เคยอยู่ก็ประมาณ 6-8 เดือนไม่เคยอยู่อุบลแบบปีแบบปีครบปีเลยนะ
ก็
แล้วก็ตัดสินใจว่าพอมาอยู่ที่ไทยเหมือนกับว่าตอนที่เราอยู่ที่สิงคโปร์เนาะคือใบดีกรีใบปริญญาตรีเนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น คือเราใช้แบบความสามารถเราแล้วก็ค่อยๆทำงานแบบ improve ตัวเอง แต่พอมาอยู่ไทยทุกคนก็จะชอบถามว่าแบบจบอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนั่นนี่นู่นแล้วเราแบบ เราไม่ค่อยอยากโกหกว่าเราจบแบบจบจริงๆอะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปเรียนเอาปริญญาตรีแล้วแบบตอนนี้เป็นปัญหานี้มากว่าเวลาอธิบายว่าทำไมอายุแบบนี้เรายังเรียนอยู่ ก็เพราะว่าเราทำงานมาก่อนใช่ซ้ำชั้นด้วยทำงาน
เพราะว่าหนูซ้ำชั้น <laughs>
<laughs> ไม่ใช่สิ ทำงานมาก่อนด้วย แล้วก็เรียนแบบไม่เหมือนคนอื่นมาด้วยค่ะ
เห็นว่ามาอยู่อุบล ไม่ค่อยออกไปไหน
ไม่ชอบออก เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะไปไหน พูดได้ไหม เราไม่อินกับการไปคาเฟ่ เรานั่งกินกาแฟที่นั่น เราชอบการซื้อกาแฟกลับมา
อืม
เรามากินที่บ้าน แล้วก็ดู Netflix ดูอะไรของเราไป เรารู้สึกว่าเราสบายกว่าในการอยู่พื้นที่แบบนี้สำหรับเราถ้าเราไปนะ
เอาแล้วเวลาอยู่สิงคโปร์งานอดิเรกทำอะไรอะเวลาว่าง
ชอบเพราะสิงคโปร์เขาจะมีแบบ area ของเขาแต่ละที่อะมันจะเดินได้ เราก็จะออกไปเดิน
อืมอุบลก็จะมีแค่ห้างแล้วก็ไปคาเฟ่เลย
ใช่ ใช่ คือที่สิงคโปร์ที่เราชอบอะคือเราจะไปลงที่เราจะเลือกสถานีรถไฟฟ้าสถานีใดสถานีหนึ่งเราก็จะลง
อ่า
แล้วก็จะไปเดินห้างแถวนั้น
อืม
คือเราชอบแบบ window shopping มากใช
ดูบริบทดูบรรยากาศของคนแถวนั้น
่ แล้วเราก็จะสามารถจำเราจากห้างหนึ่งไปอีกห้างหนึ่ง ได้โดยการเดิน ซึ่งรู้สึกชิลมาก แบบบางทีก็ทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ว่ารู้ว่าเปาไม่ค่อยไปไหนในอุบลก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เวลาพาเปาไปไหนเปามักจะทำหน้าตาตกใจอ๋ออ๋อเหรอมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
<laughs> จริงเหรอ มีคนสังเกตเห็นด้วยเหรอ
เออ ก็เลยตั้งใจจะทำเป็น EP พิเศษ
อื
เวลาแบบมีอะไรน่าสนใจในอุบลแล้วแบบเราพาเปาไปดูความตื่นเต้นเราจะหาพาไปที่แปลกๆ
ม
อย่างวันนี้จริงๆก็คือเดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารญี่ปุ่น
ได้
นะครับ
อ่ะ
เป็นร้านชื่อร้านอะไรนะ
ลืมด้วยจ้า
<laughs> เดี๋ยว
นี่ล่ะเดี๋ยวอีก
insert <laughs> เดี๋ยวเป็นชื่อที่ insert เอา ร้านนี้ก็คือเขาตั้งใจเปิดมาเป็นโอมากาเสะ100%
อุบลนี่นะ
ใช่ ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะ explore เปาไปด้วยกับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะมาดูรายการของเราแล้วรู้สึกว่าเออมัน
อืม อืม ถึงแล้ว
มีอะไรน่าสนใจ
จริงๆเปานี้ไม่เคยกินโอมากาเสะมาก่อนเลยนะคะจริงๆจริงเออไม่เคยกิน
ฮะ สักครั้งในชีวิตเลย
ไม่เคย เอ๊ะเคยกินเป็น
อ๋อ
chef's table ครั้งสองครั้ง แต่ไม่เคยกินเป็นโอมากาเสะยื่นมาเป็นคำๆ
อ๋อ อ๋อ
คงไม่มีอะไรแปลกๆแล้วเนาะ กินได้แหละ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เปาก็ไม่เคยมานะคะ ซูชิ Yanagi เออ ก็ได้ feel Japanese อยู่ กลิ่นเขายังกินใหม่อยู่เลยนะเพื่อนๆ ถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดี ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เชฟเขากำลังเตรียมปลาดิบอยู่ ซึ่งจะเป็น ingredient หลักในวันนี้ เมื่อกี้เราไปคุยกับพี่เจ้าของร้านมา เขาบอกว่าที่นี่เขาจะ present เป็นแบบ 16 คำ ก็คือซูชิหลักๆเนี่ย 12 คำ แล้วก็จะมีคำแบบคำเริ่มกับคำปิดท้ายหลังซูชิ แล้วนอกเหนือจากซูชิแบบตัวปลาดิบที่เขาจะเน้นแบบเป็น ingredient สดๆมาแล้วนะคะ ยังมีตัวทามาโกะที่เป็นของหวานปิดท้ายที่แบบดังมากๆ เขาบอกว่ามีลูกค้ามาติดต่อขอซื้อเป็นแบบเป็น box box กลับบ้านไปเลย แล้วก็นอกเหนือจาก โอมากาเสะที่เขามีตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ ทางด้านหลังเขาจะมีเป็นห้องที่จะเป็นห้องแบบเป็นนั่งสไตล์แบบทาทามิ เป็นเสื่อของญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้อาหารเนี่ยที่เขา plan ไว้ก็คือถ้าลูกค้าโทรเข้ามาจอง สามารถ request ได้ว่าอยากจะทานอาหารแบบไหนแบบชาบูหรืออะไรก็ตาม ซึ่งก็คือต้องบอกล่วงหน้าเพื่อให้ทางร้านเขาได้เตรียม ingredient ไว้ให้เรา แบบเป็นเมนูของโอมากาเสะแล้วเสิร์ฟเข้าไปที่ห้องก็ได้ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าทางร้านเขาก็จะมีเป็นเมนูมาให้แบบให้สามารถนั่งกินได้ แล้วก็ถ้าทางร้านแบบ success เนี่ยเขาก็จะเปิดด้านข้าง เอาไว้ให้คนสำหรับมากินแบบเป็น à la carte สั่งสั่งแล้วนั่งกินได้
เห็นบอกว่าเปาไม่เคยกินโอมากาเสะมาก่อนในชีวิต
ใช่แล้ว <laughs> รู้สึกงงงๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นดี แต่ว่าก็ลองดูเป็น first เป็น EP แรกที่มาแนะนำตัว แล้วก็เป็น first omakase experience ไปด้วย
วันนี้เราจะเริ่มที่สเปิร์มปลานะครับ ตรงนี้เป็นฤดูของสเปิร์มปลานะครับ
อืม อร่อยคือแบบ ครั้งเดียวพอ
ไม่ชอบความเรียน ใช่ไหม
ใช่
ชอบอะไรในเมืองอุบล ก็ไม่ค่อยได้อยู่เพิ่งมาอยู่ตอนโต
จะชอบที่ ชอบความสงบมั้งคะแล้วก็ชอบความรู้สึกตื่นเต้นว่าแบบคือเราอะอยู่ในเมืองที่มันรีบมาตลอดแล้วพอเรามาอยู่ที่นี่ทุกอย่างมันดูแบบค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ไม่ต้องรีบเราก็รู้สึกว่า เออแบบนี้มันก็สบายดี
มาไดเป็นปลามงคลนะครับ ใช้ในงานมงคลต่าง
อืม มันมีความเผ็ดนิดๆนะคุณ
อืม
ๆ เป็นยูสึโคโชครับ เป็นพริกไทยญี่ปุ่นครับ
นี่จะรู้สึก กลายเป็น หนึ่งในเมนูที่มีรสชาติที่น่าสนใจเลย
เริ่มอิ่ม
ครึ่งทางไหมครับ
ครึ่งแล้วครับ
อ๋อ นี่ทางร้านเขาให้เราเป็น complimentary มา อันนี้คือเบียร์ซัปโปโรนะคะ เป็นเบียร์ญี่ปุ่นเอาจริงๆถามปอบอก
ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเบียร์เท่าไหร่
เปล่าก็ได้แต่กิน
ได้ที่กิน
เป็นคนกินแล้วแดงง่าย
ใช่ อืม เมื่อกี้อ่ะพี่เขาบอกว่ามันจะเป็นแบบเมาเมาหน่อยใช่ปะ กินได้นะ อันนี้
อันนี้ปลาอะไรนะครับ
คัมปจิครับ เราจะเริ่มที่เบาๆก่อนนะครับ อาจิครับ
ครับ ปลาอาจินะครับเมนูนี้
นี่เป็นปลาหมึกที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนะครับอาโอริอิกะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าก็จะไปแบบ
ร้านเพิ่งเปิดด้วย
เป็นร้านแบบอาหารอีสานฟิวชั่นอะไร
อ๋อเออร้านนั้นก็อยากลอง
จริงๆหน้าหนาวแล้ว น่าไปแบบ
ลงมานั่งกินหมูกระทะเราคุยไปเรื่อยๆชาบู
กินหมูกระทะริมห้วยวังนองเนี่ย
เออ หรือว่าเป็นแบบ แจ่วฮ้อนอะรู้สึกว่าแจ่วฮ้อนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
อืม
รู้สึกว่าจิ้มจุ่มในอุบลอะไปหา ยังไม่อยากตอนอยู่กรุงเทพแล้วอยากกินแล้วมันหาไม่ได้
ได้ได้เดี๋ยวรอบหน้าพาไปจิ้มจุ่มอุบล
อ่ะแล้วนะคะเพราะว่าเราจะไปกินจิ้มจุ่มอุบล
ร้านไหนก็จะ offer เราให้แค่จิ้มจุ่มนะ สำหรับคำนี้เป็นอะไร
เป็นอากาอิบิครับ
เอบิ ทากะเอบิ
ครับ เป็นกุ้งแดงอาร์เจนตินาครับ
อืม
อืม
อันนี้กุ้งดีมาก
อร่อยอืม
กุ้งดีจนไม่อยากกลืนเลย
เมื่อกี้อุบลน่าอยู่ถามอะไรนะคะ
ซีรีส์ Netflix ที่กำลังติด
ที่ติดจริงๆอ่ะ ชอบ Locke and Key
อ๋อ
ตอนนี้ซีซั่น2มาแล้วคือเราชอบอะไรที่แบบ magical มีพลังวิเศษมีนางฟ้ามีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
อืม
คือถ้าไม่น้อยแนวนี้ก็นั่งดูแบบ dark นิดนึงแต่ว่า dark ก็จะดูไม่บ่อยเพราะดูแล้วแบบมัน สะเทือนจิตใจ ก็จะเป็นแนวแบบ survival เช่น The 100 ก็คือเป็นแนวแบบว่าส่งคน100คนลงมาบนโลกแล้วก็พยายาม survive ในพื้นที่ที่มัน
อืม
unsurvivable หรือถ้าจะอยู่บนโลกความจริงเราจะดูเป็นสายแบบ Parasite
อื
Squid Game คือแบบดูแบบอยู่ในคุกอะไรอย่างเงี้ยแบบดังๆนิดนึงเกาหลีดูไหนมั่ง
ม
ดู Start-Up หนึ่งเฮาชาชาชาอ๋อไอ้นั่นอะ What's Wrong with Secretary Kim
มินิโฟกาด้งครับ โฟกานำเข้าจากฝรั่งเศสนะครับ
มินิฟัวกรา มินิด้ง เหมือนเอามาทำให้สุกรอบๆก่อน ฟัวกราเมื่อกี้เราทำอะไรมาก่อน
กริลครับผม
อ๋อเป็น grill เหรอ
ย่างนิดนึงครับ
มันจะไม่เลี่ยนๆออกมา พอ grill แล้วมันดีกว่ากันเยอะแบบหลายเท่าเลย หอยเม่นเหรอครับ
ครับผม
อันนี้หนึ่งเมนูปราบเซียน
เราจะปิดท้ายด้วยมากินะครับ
อ่ะ
โคนมันนุ่มมากเลยค่ะ ไปกินแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก
เมื่อวานนี้เฮียก็เขาถูกใจสั่งไปฝาก
มันเป็นไข่หวานเหรอ
ขนมทามาโกะเป็นขนมไข่ครับทำจากไข่แล้วก็มันยามาอิโมะเป็นมันญี่ปุ่นครับมันภูเขา
ซูชิ Yanagi โอมากาเสะอุบลนะคะ เป็น โอมาการ้านโอมากาเสะที่เป็น full Full เต็มรูปแบบของอุบลเป็นที่แรกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะลองมาทานนะคะต้องจองก่อนนะคะมาเราไม่รับ walk in สามารถจองมาได้ที่เพจซูชิ Yanagi โอมากาเสะอุบลเลยนะคะ ก็คือทัก inbox มาได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์ไลน์ add ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะ cost อยู่ที่ 1,990 บาทบวกๆนะคะ จะมีVAT 7%แล้วก็ service charge อีก 10%ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็คือทักเข้ามาได้เลย แล้วก็สอบถามวันเวลาที่เราอยากจะมากินกับทางเพจได้เลย
คนเพราะว่าอิ่ม
เป็นไงมั่ง
อิ่มจริง ก็ อย่างแรกเลยถามว่าอิ่มไหมอิ่มนะคะโอมากาเสะเห็นเป็นคำคำไม่ใช่ไม่อิ่ม คือประมาณคำที่แบบ ครึ่งทางอะคำที่6ที่7ที่8เปาก็เริ่มอิ่มละเริ่มเลี่ยนด้วย คือเราแบบเราไม่ถนัดอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ แต่เปารู้สึกว่าถ้าเราไปอะเราโฟกัสที่ความสดความ fresh ของ ingredient ของแต่ละคำแต่ว่าถ้าจะดูที่รสชาติ ความอร่อยเนี่ยให้ดูที่ experience ภาพรวม ทั้งหมดว่าแต่ละคำเขามีการเรียงรสชาติเรียงอะไรมาตัดเลี่ยนอะไรยังไง ให้ดูตรงนี้จะดี คือตรงนี้คือดีมากใช่
แล้ววันนี้ถ่ายเป็นไงมั่งถ่ายแบบ
อันนี้เป็นงานถ่ายแบบนี้ครั้งแรกบทไม่มีมีแต่คำถามที่แบบพอรู้คร่าวๆว่าจะถามอะไร ก็ relax อีกแบบนึงเหนื่อยวิ่งวิ่งไปเอาของมาเมื่อกี้ relax อีกแบบนึงค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าการด้นสดนี้ก็ต้องระวังคำพูดระวังอะไรนิดนึง แต่ก็ยังดีที่ว่าทีมงานอุบลน่าอยู่เขาเป็นกันเองกันมากๆ และด้วยความที่เราก็ร่วมงานกันมาแล้วหลายหลายคลิป ก็จะแบบคุ้นชินแบบคุ้นเคยกันแล้วนิดนึง
มันยังไม่คิดชื่อรายการเลย
ยังไม่มีชื่อรายการขอติดชื่อรายการไว้ก่อน แต่ว่าจะเป็นแนวแบบว่าอุบลน่าอยู่พาเปาเปาเที่ยวอุบล ซึ่ง ลองไปเห็นอุบลในมุมมองของคนอุบลที่ไม่เที่ยวอุบล <laughs> อ๋อใช่พี่ฝากไว้หน่อยว่าอุบลมีที่ไหนน่าไปอีก คอมเมนต์มาให้หน่อยแบบคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยที่ไหนบรรยากาศดีเพื่อนๆแนะนำมาได้เลยนะคะ ขอฝากรายการนี้ไว้ตอนนี้เป็น EP แรก 2 3 4 เราจะไปที่ไหนเพื่อนๆลองบอกกันเลยนะคะ โอเคถึงแล้วทุกคนเปาเปาต้องไปก่อน
ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ